สวัสดีครับ ผมไม่ชินเลยอ่ะ อืม <coughs> พี่ปอสวัสดีครับ <coughs> โอ้ โอ้ no น่ารักครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเดีย พี่เมกสวัสดีครับ อันยองฮาเซโย ผมก็จะมาอวดผม ดีมันน้ำตาลนะทุกคน อืม อืม พอหนุ่มผมดำนี่โดนไปตั้ง สองพัน บาทเลยทุกคน From Saudi Arabia hello ผมดำดีแล้วดีแล้วใช่ปะ <laughs> ตาอูสองขวบสวัสดีน้องบอส เน็ตไม่ค่อยดีเลยวันนี้ ยอมเมื่อไหร่ปีจะยอมสีขนเย่ ว่าจะหาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนปืนแล้วนะทุกคน รอเปิดตัวรอเกมเดบิวต์ เกมเดบิวต์เพื่อนในปืนชื่อไวโน่ ชื่อว่าโน่ไงเกมเดบิวต์ อืม อู้นี่มันน้องดรีมนี่นะ คนที่ชื่อมิกซิมชอบบูลลี่ครับ M I X X I M S ชอบเลสิกนะครับชอบ body shaming มากๆเลย พี่ต้าอู่มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง <laughs> อะไรนะ มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อย่อว่านิ้งชอบด่าเราเราจะทำไงเราต้องเฉยๆครับทุกคน ใครจะว่าเราเราไม่ต้องรู้สึกอะไรนะครับถึงแม้ว่ามันจะกระเทือนจิตใจของเรา เราก็แค่ ปล่อยไปนะครับใช้ชีวิตมีความสุข ใช่ไหม โน่เพื่อนไอ้ปื๊ดโน่เพื่อนปื๊ดปื๊ดเพื่อนโน่โน่เพื่อนปื๊ด อันยองฮะ น้องดรีมไข่ ไม่รู้หรอกไม่รู้จริงหรือเปล่า